การทำความสะอาดรังสไตล์ปู่ เห็นไหมว่า เนี่ยไม้มาแล้วเนี่ย ไม้มาแล้วแต่มา มาเท่านี้ไม่ถือว่าเยอะ ไม่เป็นไร นี่เลยครับ แปรง ปัดสิครับ เนี่ย มัน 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 มันทิ้ง ดูมันทิ้งหัว หัวของปวก นะ หัวของปวกมันทิ้ง แล้วก็ปัด ชิวๆครับ เพราะมดมันรักความสะอาดนะ มันเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดมาก มันก็ยังมีเศษซากเห็นปะ นี่แหละทำไมถึงบอกว่าให้ ให้ตัวอ่อนน่ะจะดีที่สุด เพราะมันจะไม่ทิ้งซาก ซากเล็กๆน้อยๆ อันนี้ อันนี้ตะเข็บที่ตาย นี่บ่งบอกว่าความชื้น ความชื้นเริ่มต้องให้แล้วนะ คุณต้องให้ความชื้นได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย นี่ครับ ปัด แล้วก็หยิบ ภาชนะออกมา เพราะว่ามันจะมีแอบซอกตามซอกนู้นซอกนี้อ่ะ เนี่ย ทำทุกวัน เมื่อเราทำทุกวันแล้วไม่มีทางที่รังจะเป็นรา อ่ะ เนี่ย น้อง น้องกิ้งกือ ถ้า ถ้าจะทำบ้านให้มันน่ะ กิ้งกือมันจะชอบอยู่ เนี่ย เราก็เอาฝาทำอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวกิ้งกือจะเข้าไปอยู่ แล้วบางทีมด มดมันจะเอาอาหารเข้าไปทิ้งในนี้ แล้วกิ้งกือก็จะเข้าไปอยู่นี้ มันก็จะกินกันอยู่ กินอาหารอยู่ในนั้นเลย จบแล้วนะครับ วิธีการทำความสะอาด ง่ายๆ ถ้าเราใช้ดิน ดินอื่น ดินอื่นเราจะมองไม่เห็นเลย เราจะมองไม่เห็น เศษซากที่มดมัน มันกินทิ้งไว้อะ เนี่ย ดูดิ นี่เพิ่งให้เมื่อวานนะครับ ให้อาหารเมื่อวาน ดูหัว ดูหัวปวกได้เลยว่ากี่ตัวให้ไป กินเก่งครับ รวมทั้งดักแด้ก็เพิ่งฟัก ฟักเป็นมดงานแล้ว เจอ เจอ เจอพี่ไม้เราก็บี้ด้วย ถ้าเราเจอพี่ไม้อะ เนี่ย มดมันก็อยู่ของมัน เราไม่ได้ไปกวนเขา เขาก็อยู่ของเขา เราก็ทำความสะอาดของเรา แต่จริงจริงผมก็ บางทีก็ขี้เกียจนะ บางทีผมก็ปัดมากองกองกันไว้อย่างเงี้ย เสร็จแล้วผมก็ รังนี้ผมเพิ่งทำเมื่อวานไง ก็เลยยังไม่ทันที่จะสำเร็จ เอ่อเขาเรียกอะไรยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ จริงๆผมจะ ไอ้ตรงที่ทิ้งขยะ ผมจะใช้แบบนี้ ผมจะใช้ฝาแบบนี้ ผมก็เจาะ ผมก็จะวางไว้ตรงมุมอะไรเงี้ย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกิ้งกือเขาก็จะ เข้าไปกินกันอยู่ในนั้นอ่ะ แล้วก็จะถ่ายอยู่ในนั้น ประมาณนี้ครับ เลี้ยงมดสไตล์ปู่ ถ้ายากแปลว่าผิด เพราะขี้เกียจ